และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สสวค่ะ มาเจอกันกับน้องคิงสสวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทราบมาว่าสสวเนี่ยมีโครงการดีๆมาฝากผู้ประกอบการด้วย
โครงการดีๆนั่นก็คือเรียกสั้นๆนะครับว่า SME ปังตังได้คืนครับผมชื่อเต็มเนี่ยเรียกว่าโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ
อือฮึ
BDS เราพูดคำว่าระบบ BDS เนี่ยให้นึกถึงแพลตฟอร์มคล้าย Shopee Lazada อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นแพลตฟอร์ม BDS ซึ่งในแพลตฟอร์มเนี่ยครับจะมีแม่ค้าหรือพ่อค้าครับอยู่ในแพลตฟอร์ม BDS ซึ่งพ่อค้าหรือแม่ค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์ม BDS นะครับจะมาจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งจะมีบริการต่างๆ อยู่ในแพลตฟอร์ม BDS เนี่ยครับผมบริการต่างๆ
ค่ะ
ก็จะเป็นบริการที่ส่งเสริม SME โดยที่ SME คือใคร SME ก็คือลูกค้าอย่างเราๆ ที่จะเข้าไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
จับจ่ายใช้สอยอยู่ในระบบ BDS โดย SME นะครับจะได้รับงบประมาณสนับสนุนตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาท โดย 50,000 ถึง 200,000 บาท เราแยกเป็น criteria ของรายได้ของ SME ครับ ซึ่งเราดูจากภงด 50 ที่ SME ยื่น
อืม
ในระบบ DPD
ค่ะ
ว่ารายได้ของคุณ คุณเสียภาษีเท่าไหร่
เท่าไหร่
โดยที่รายได้ถ้าไม่เกิน 1.8 ล้าน เราจะสนับสนุนที่ 50,000 บาท
อือฮึ
ช่วย SME
ค่ะ
80% ถ้ารายได้ตั้งแต่ 1.8 ล้านจนถึง 50 ล้าน
อือฮึ
เราจะช่วย 100,000 บาท สนับสนุน 80% ครับ
ค่ะ
ถ้ารายได้ตั้งแต่ 50 ล้านจนถึง 300 ล้าน เราช่วย 200,000 บาท อันนี้เราช่วยคนละครึ่ง
อ๋อ 50%
50% ใช่ครับผม
อือฮึค่ะนะคะ
งบประมาณที่เราสนับสนุนเนี่ยครับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 เนี่ยเราไปช่วย SME ในด้านไหนบ้างก็คือความต้องการของเขาเลยงานแฟร์งานตลาดหรือต้องการด้านมาตรฐานต่างๆ
อ้อ ค่ะ อืม
การทดสอบแลบต้องการ shelf life ขยายอายุ หรือการยื่นขอมาตรฐานอย.
ค่ะ
ได้หมดเลยครับ แล้วแต่เรามีวงเงินให้อยู่ในระบบมุดค่าออกบูธค่างานแฟร์
อ๋อ
100,000 บาท
อือฮึ
เราช่วย 80% แสดงว่าเดิมทีที่
อืม
SME ต้องออก 100,000 บาทโดยตรงนะครับเขาจะออกเองแค่
ค่ะ
20,000 บาท
อ๋อ
สสว subsidize ให้ 80,000 บาท
80,000 บาท
ยังไงก็ฝากโครงการ SME ปังตังได้คืนด้วยนะครับ หรือว่าโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ
ค่ะ
BDS ครับผมของสสว นะครับ
และอย่างนี้จะเข้าร่วมโครงการกันได้ยังไงคะ
ไม่ยากเลยครับผมเข้าไปที่
ค่ะ
Google ก็ได้ครับ แล้วก็ search คำว่า BDS นะครับจะขึ้นโครงการของเรามาเลย
อือฮึ
สมัครไม่ยากครับผม ขั้นตอนการสมัครครับ จะมีอยู่ในหน้าเว็บไซต์อยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะแยกเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล
อืมค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็ส่งเสริมและสนับสนุนสำหรับ SME ที่ยื่นเสียภาษี มีภงด 50 มีภงด 90 นะครับ เราก็ส่งเสริมสำหรับ SME ที่พร้อมที่จะยกระดับตัวเอง
ค่ะ อ่ะได้เลยนะคะค่ะอ่ะงั้นใครสนใจติดตามช่องทางไหนของสสวเอาบอกกันไปได้เลย
เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์สสว ก็ได้ครับ ในนั้นจะมีลิงก์ของ BDS อยู่
อืม
หรือจะเข้า Google แล้วก็ search คำว่า BDS ได้เลยครับผม
ค่ะนะคะอ่ะจำเอาไว้นะรับรองได้เลยว่าปังแน่นอนกับธุรกิจของคุณอ่ะขอบคุณน้องคิงมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ